Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah! Ah! Oh my God! Ah! Ah! Oh my God! Ah!
การลองเข้าไปสำรวจยังสถานที่ต่างๆไม่ใช่ความคิดที่ดีแน่หากจะทำ เช่นที่ชายคนนี้ได้ตัดสินใจบุกเดี่ยวเข้ามาสำรวจอย่างบ้านร้างหลังหนึ่งนอกเมืองเพียงลำพัง เพราะอยากจะถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้เพื่อไปอวดเพื่อนๆว่าตัวเขาเก่งและเจ๋งแค่ไหน แต่การสำรวจในตอนนั้นก็ดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามแบบที่เขาคิด เพราะเขาเดินเดินไปเจอกับร่างของใครบางคนกำลังลอยอยู่เหนือพื้นซึ่งนั่นก็คงไม่ใช่มนุษย์เป็นแน่ เขาจึงเริ่มท่องบทสวดและจากนั้นมันก็ได้ลอยขึ้นไปยังเพดานด้านบนทำให้ตอนนี้เขาได้สติแตกเป็นที่เรียบร้อย
Allahu Akbar, la ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah!
ไม่รู้ว่าวันนั้นจะยากลำบากแค่ไหนในการที่ต้องรีบวิ่งแจ้นออกมานะครับแต่ก็ยังดีที่เขารอดออกมาได้ เมื่อข่าวลือเรื่องตัวตลกปริศนาที่มักจะมาลักพาตัวนักท่องเที่ยวหายเข้าไปในป่าได้มาถึงหูของทีมงานช่อง Stromedy พวกเขาจึงไม่รอช้ารีบตีตั๋วเครื่องบินมาไกลถึงโคลัมเบียกันเลยทีเดียวและตัดสินใจกันว่าในวันนี้จะต้องจับเจ้าตัวตลกที่ว่านั่นให้ได้ ด้วยธรรมชาติที่ร่มรื่นและสวยงามก็ทำเอาพวกเขาหลงลืมภารกิจกันไปช่วงหนึ่ง
Bridge right here. This bridge is freaking crazy. Oh my God.
ก่อนที่เสียงหัวเราะอันน่าขนลุกจะดังขึ้นมาจากภายในป่าตามมาด้วยลูกโป่งสีแดงที่ลอยปริศนาอยู่เหนือหัวของพวกเขา
Yo, it's coming from over there. Listen. Yo, I hear it. It's over here. You see that? So creepy. You see that? Yo, there's two red balloons in the freaking air.
เพื่อความปลอดภัยทั้งหมดจึงตกลงกันว่าจะลองใช้โดรนบินขึ้นไปสำรวจดูเพราะบางทีเจ้าลูกโป่งนั่นอาจจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็เป็นได้ ไม่นานพวกเขาก็บินโดรนเข้ามาพบกับลูกโป่งที่ถูกผูกติดไว้กับทางเดิน จากนั้นข้างๆก็ปรากฏร่างของตัวตลกที่กำลังเดินหัวเราะมาอย่างน่าขนลุก บางทีมันอาจจะเป็นตัวตลกในข่าวลือที่พวกเขากำลังตามล่าอยู่ก็เป็นได้
Like, he really stands out.
Yeah.
He really stands out. He doesn't camouflage well with this forest.
Not at all. Dude, do you think he knows that we're following him and he's like, ha ha?
Dude.
Like, you guys can't get me?
Yeah.
Yeah, because he looks like he's having fun with this.
แต่หลังจากที่มันสังเกตเห็นโดรนมันก็รีบเข้ามาทำร้ายโจมตีโดรนให้พังลง เขาจึงต้องรีบเข้าไปเก็บกู้ซากของมันก่อนที่ไฟล์ภาพจะเสียหายไปมากกว่านี้ โดยที่เจ้าตัวตลกนั้นก็ได้มาดักรอพวกเขาอยู่ที่อีกฝั่งของสะพานและได้รีบเข้ามาหาในทันทีแล้วคลิปวิดีโอก็ได้ตัดจบลง
Yo! Yo! Oh my God! Yo! What the heck? Ah! Oh my God! Ah! Ah!
เธอคนนี้ได้ขอร้องให้แฟนของตนเองช่วยถ่ายคลิปวิดีโอให้ในขณะที่เธอกำลังตีกลองชุดอยู่แต่แล้วกล้องก็สามารถถ่ายสิ่งผิดปกติบางอย่างเอาไว้ได้ โดยที่มันมีลักษณะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในชุดสีขาวและไร้ซึ่งใบหน้ากำลังยืนจ้องมายังเธอ แต่ในตอนนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ยังไม่ทันสังเกตเห็นหญิงสาวคนนี้นะครับแต่เมื่อกล้องได้หันกลับมาอีกครั้งเธอคนนี้ก็ได้หายไปแล้ว บางทีผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นดวงวิญญาณที่สิงอยู่ในบ้านหลังนี้และอาจจะอยู่มานานกว่าหนุ่มสาวทั้งคู่ ในช่วงวันหยุดหน้าร้อนการไปแคมปิ้งกลางป่าตกปลากันก็ถือเป็นธรรมเนียมนิยมยอดฮิตโดยเฉพาะสำหรับครอบครัวทางฝั่งอเมริกาเพราะทุกคนจะได้ชื่นชมไปกับธรรมชาติและได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งหากใครคิดจะไปลองทำตามเราก็ขอให้คุณได้ลองดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบก่อนนะครับแล้วลองคิดอีกครั้งว่าการไปแคมปิ้งในกลางป่านั้นมันจะสนุกและเหมาะกับคุณจริงๆหรือ เมื่อกล้องหน้ารถของครอบครัวหนึ่งที่ได้เข้าไปตั้งแคมป์กันในป่าได้ถ่ายติดพลังงานสีขาวบางอย่างกำลังค่อยๆเคลื่อนที่จนกระทั่งมันได้หายไปในความมืด เนื่องจากในป่านั้นมักจะมีดวงวิญญาณมาสิงสถิตอยู่มากมายหากใครคิดที่จะเข้าไปตั้งแคมป์ก็ขอให้ระวังคนแปลกหน้าเอาไว้ก่อนเพราะส่วนใหญ่แล้วจะน่ากลัวกว่าผีนะครับ หลังจากเลิกงานกะดึกด้วยความเหนื่อยล้าเขาคนนี้กำลังจะใช้ลิฟต์เพื่อขึ้นกลับไปยังห้องพักของตนเองแต่เมื่อประตูลิฟต์ได้เปิดออกเขาก็ได้แสดงอาการเหมือนกำลังตกใจกับอะไรบางอย่างก่อนที่จะล้มลงไปนั่งกับพื้นจากนั้นร่างของผู้หญิงในชุดสีขาวก็ได้เดินออกมาจากลิฟต์และหายไปต่อหน้าต่อตาของเขา เขาจึงได้ตัดสินใจรีบเข้าไปในลิฟต์แล้วก็ปิดประตูลิฟต์หนีในทันที บางทีเธอคนนั้นก็อาจจะเป็นผู้อยู่อาศัยรายก่อนที่ได้เสียชีวิตลงโดยไม่รู้ตัว จึงได้ทำกิจวัตรประจำวันเหมือนกับตอนที่ยังเป็นคนอยู่ก็เป็นได้นะครับ โรงงานแห่งนี้เมื่อก่อนนั้นมันเคยเต็มไปด้วยสารกัมมันตรังสีจากนิวเคลียร์และมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากเนื่องจากหลบหนีออกไปไม่ทัน ทำให้ที่นี่เคยเต็มไปด้วยซากศพก่อนที่จะถูกเก็บกู้ไป แต่ในปัจจุบันนั้นสารกัมมันตรังสีได้ลดลงจนอยู่ในระดับที่มนุษย์สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ อันนี้ก็แค่บางส่วนนะครับ เพราะอีกหลายๆส่วนบนโลกนี้ สารกัมมันตรังสียังอยู่ในระดับที่อันตราย และเจ้าของช่องนี้ทั้งคู่ พวกเขาก็เกิดความคึกคะนอง อยากจะลองเข้าไปสำรวจด้านใน และเมื่อมาถึงพวกเขาก็สะดุดตาเข้ากับประตูเล็กๆบานหนึ่งที่ถูกท่อนไม้ขัดเอาไว้ เขาจึงได้เตะไม้นั้นออกไป แต่นี่ก็คงเป็นการกระทำที่พวกเขาจะต้องเสียใจในภายหลังมากที่สุด เพราะหลังจากนั้นใครบางคนที่อยู่ด้านในก็ได้ออกมาทำร้ายพวกเขา จนทั้งคู่ต้องรีบวิ่งหนีออกมา ซึ่งนั่นก็คงจะเป็นคนไร้บ้าน หรือไม่ก็คนที่จิตไม่ปกติ ที่ได้แอบมาอาศัยอยู่ภายในโรงงานแห่งนี้ เนื่องจากฟาร์มของเธอคนนี้อยู่ติดกับป่าลึก ทำให้ทุกคืนสัตว์ในฟาร์มก็มักจะถูกตัวอะไรบางอย่างกัดกินอยู่เรื่อย เธอจึงต้องคอยเดินสำรวจอยู่อย่างนี้ทุกคืน แต่แล้ววันนี้เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาจากราวป่า จึงได้ลองเข้าไปสำรวจดู ด้วยความที่มีต้นไม้ปกคลุมหนาแน่น และทางเดินที่ทอดยาวลึกเข้าไปในความมืด ก็ทำเอาลึกๆแล้วตัวเธอก็หวั่นใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ โดยระหว่างนั้นก็ได้มีเสียงหัวเราะดังขึ้นอยู่ใกล้ๆกับทางที่เธอไป จากนั้นบางสิ่งก็ได้พยายามเดินเข้ามาใกล้ จนเธอต้องรีบปิดไฟทุกดวงและซ่อนตัวอยู่ในความมืด หลังจากมั่นใจว่าสิ่งนั้นได้เดินผ่านตัวของเธอไปแล้ว เธอจึงได้เริ่มเดินสำรวจต่อ จนกระทั่งในที่สุดก็พบเข้ากับตัวอะไรบางอย่าง โดยที่มันนั้นมีขนสีดำขึ้นปกคลุมไปทั่วทั้งร่าง และมีขนาดที่ใหญ่โตมาก เหมือนว่าไม่ใช่สิ่งมีชีวิตปกติตามแบบที่เธอเคยเห็นมาก่อน แถมมันก็เหมือนว่าจะบาดเจ็บอยู่ด้วย
What the fuck is that?
ซึ่งเธอก็ไม่ขอเสี่ยงในการเข้าไปสำรวจดูมันใกล้ๆจึงรีบถอยหนีออกมาในทันที นี่คือคลิปวิดีโอที่พวกเขาได้มาจากชายคนหนึ่งที่เล่าว่าสามารถเก็บกู้กล้องวิดีโอ2ตัวนี้มาได้แล้วก็พบกับภาพ footage ปริศนาเลยอยากให้พวกเขาได้ลองมาวิเคราะห์กันดู โดยที่มันก็ดูเหมือนกับคลิปของการเดินสำรวจสถานที่รกร้างทั่วไปที่มักจะไปยังอาคารหรือบ้านร้างกัน แต่ทว่าโดยรวมแล้วบรรยากาศของสถานที่นี้ก็ดูวังเวงและน่ากลัวมาก เพราะทุกหัวมุมที่เขาเดินไปก็พาลุ้นอยู่ตลอดว่าจะมีตัวอะไรโผล่ออกมาไหม จนกระทั่งเขาได้เดินมาถึงห้องโถงใหญ่สิ่งแปลกประหลาดก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อจู่ๆเขาก็สังเกตเห็นถึงบางอย่างกำลังลอยเข้ามาใกล้ก่อนที่เขาจะรีบวิ่งหนีออกไปโดยที่ทิ้งกล้องเอาไว้อยู่ตรงนั้นจนกระทั่งแบตของมันได้หมดลง และนี่คือภาพที่เขาได้เห็นก่อนที่กล้องจะถูกทิ้งไว้ โดยที่มันเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังค่อยๆเข้ามาใกล้ ซึ่งร่างของเธอก็ดูเลือนรางจนน่าขนลุก หลังจากทีมงานได้รับชม footage แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณเจ้าของที่ ซึ่งอาจจะเกิดความไม่พอใจจนปรากฏตัวออกมาให้เขาได้เห็น ในสมัยตอนที่คุณยังเป็นเด็กเคยกลัวการอยู่บ้านเพียงลำพังไหมครับแล้วเราทุกคนก็มักจะถูกสอนเอาไว้ว่าให้ระวังคนแปลกหน้าซึ่งชายคนนี้ก็กำลังเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่คล้ายๆกัน เมื่อเขาต้องเฝ้าอยู่บ้านเพียงลำพังแต่แล้วชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อฮู้ดก็ได้ออกมายืนมองเขาอยู่ที่ด้านนอกของบ้านโดยที่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลยใครเจอแบบนี้เข้าไปก็คงมีหวั่นใจกันบ้างนะครับ เขาจึงรีบโทรแจ้งตำรวจให้เจ้าหน้าที่รีบมาแบบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วเขาก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเอามากๆที่มีคนคอยมาเป็น stalker แบบนี้ หากคุณผู้ชมได้เจอกับเหตุการณ์ดังกล่าวขอให้รีบไปล็อกประตูและหน้าต่างให้หนาแน่นจากนั้นให้โทรเรียกตำรวจในทันทีเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ